ดีไหนที่เป็นไปได้อย่าไปเลิกทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปทีนี้พอมาถึงเรื่องดีเอาละเรื่องชั่วเรื่องชั่วพอเราหมดอยากแล้วเราควรจะไปเสพไหมล่ะก็ไม่ต้องใช่ไหมเรื่องชั่วๆเดี๋ยวตัดไปเลยก็ได้ใช่ไหมทั้งชีวิตเลยก็ได้หมดอยากเรื่องชั่วก็สบายไปเยอะแล้วมาอาศัยเรื่องดีมาชอบเรื่องดีมาอยากเรื่องดีมันจริงๆมันชอบมาเป็นลำดับเราตัดชั่วอันนึงมันก็มาชอบดีอันนึงใช่ไหม ตัดชั่วจากการกินเหล้าก็ต้องมาชอบดีจากการไม่กินเหล้าชอบดีจากการกินอย่างอื่นที่ดีกว่าหรือทำอย่างอื่นที่ดีกว่าใช่ไหมแทนที่จะไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปติดอบายมุขอะไรอะไรก็ใช้เวลาไปทำสิ่งดีที่ดีกว่าก็ไปติดดีอย่างอื่นมันก็ดีแล้วถูกทางแล้ว ก็ต้องไปติดดีขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ แต่ทีนี้ พอเราติดดีชอบดีโอ้ได้ดีนี่สุขใจชอบใจแต่ชีวิตมันสามารถที่จะได้ดีดั่งใจหมายตลอดได้ไหมไม่ได้นี่คือเป็นสัจจะในชีวิตเพราะอะไรเพราะเราเคยทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เคยทำตามความอยากมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้อยากชั่วก็ตามอยากดีก็ตามนี่มันก็ เอาอยากชั่วนี่ก็ได้ทำอยากในชั่วนี่แต่ละคนก็อยากอยากในการทำสิ่งที่ชั่วนี่มาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ที่จริงแม้แต่อยากดีมันยังเป็นทุกข์อยู่เลยเอาเอาอยากชั่วนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อมีวิบากนั้นเราอยากแล้วเราก็ทำชั่วมาเป็นวิบากร้ายไหมเป็น เมื่อวิบากร้ายมามันจะทำดีได้ดั่งใจหมายไหมไม่ได้มันจะมาขวางขวางไม่ให้เราทำดีดั่งใจหมายทำให้เจ็บป่วยบ้างมีอะไรอุปสรรคอะไรมาขวางไม่ให้ได้ดีดั่งใจหมายทีนี้ เราอยากให้เกิดดีดั่งใจหมายแต่ดีไม่เกิดดั่งใจหมายเราจะสุขหรือเราจะทุกข์มันก็ทุกข์สิใช่ไหมทุกข์ใจเลยโอ้ ตกลงติดดีนี่พ้นทุกข์ไหมก็ยังไม่พ้นทุกข์ยังมีทุกข์แทรกอยู่ แต่ดีกว่าติดชั่วไหมดีกว่าติดดีนี่ดีกว่าติดชั่วติดชั่วไม่ดีเลยไม่มีอะไรดีเลยติดชั่วไม่มีอะไรดีดีเลยเลวร้ายที่สุดในโลกติดชั่วแต่ติดดีก็ยังไม่พ้นทุกข์ใช่ไหมติดดีดีกว่าควรจะมาติดดีนี่แหละเราควรจะมาติดดีนี่แหละตอนเรายังติดชั่วอยู่เราต้องมาเกาะติดดีอยู่มาอาศัยติดดีอยู่ไม่งั้นมันไม่มีบันไดขึ้นมานะ เราจะไปอาศัยอะไรอยู่ชีวิตยังไม่ตายปรินิพพานก็ไม่ได้ มันก็ต้องมาอาศัยติดดีอยู่นี่แหละ ต้องมาติดดีเลิกชั่วแล้วก็ต้องมาทำดีสิล้างความอยากในชั่วได้แล้ว ก็ต้องมาติดดีอยู่นั่นเป็นลำดับลำดับลำดับมาทำดีติดดีโอ้ได้ดีสุขใจชอบใจเออแต่พอไม่ได้เป็นไงมาทุกข์ใจไม่ชอบใจเราเริ่มมีปัญญาเห็นแล้วว่าติดดีดีกว่าติดชั่วแต่ เราก็ยังเห็นว่าติดดี ดีที่สุดหรือยัง ยังไม่ดีที่สุดเพราะอะไร เพราะยังมีทุกข์อยู่ ยังมีทุกข์แทรกอยู่โหติดดีนี่ยังมีทุกข์แทรกอยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาล้างทุกข์จากการติดดีใช่ไหมทีนี้ต้องมาเลิกติดดีเลิกอยากได้ในดีแล้วนะทีนี้ อยากได้ในดีนี่แหละได้ในดีมันจะสุขใจชอบใจไม่ได้ในดีมันจะทุกข์ใจไม่ชอบใจโอ้ยได้ในดีนี่มันหวานหอมจริงๆนะ หวานหอมยิ่งกว่าชั่วนะใช่ไหมหวานหอมโอ้ยยิ่งกว่าชั่วอีกใช่ไหม เทียบกันเทียบกันไม่ได้เลยเนาะ เอ้ยติดชั่วเนี่ยมันขมขื่นมันสุขแวบหนึ่งแล้วมันขมชิบหายเลยนะติดดีนี่หวานหอมนะหอมหอมหวานหวานเย็นเย็นสดชื่นสดชื่นนะ แต่ขนาดหวานหอมอย่างนั้นเป็นไงมันยังทุกข์ เวลาไม่ได้เป็นไงทุกข์แรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะติดดีนี่ไม่ได้ดีดังใจหมายมันยังมีทุกข์อยู่แสดงว่ามันยังไม่ใช่ดีที่ดีที่สุดมันยังไม่ใช่สุขที่สุขที่สุดมันยังไม่ใช่สุขที่ไม่มีทุกข์เจือเราจึงต้องมาล้างการติดดีด้วยก็ต้องมาล้างความอยากในดีแต่อย่าเพิ่งไปกลัวไปกังวลว่าโอ้โหมาล้างความอยากในดีแล้วชีวิตจะเอาสุขมาแต่ไหนอย่าเพิ่งไปกลัวล้างความอยากในดีได้ให้มันได้ก่อนล้างทุกข์ที่มันติดดีให้มันได้ก่อนพอล้างได้แล้วเป็นไงเราจะ ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้จะติดก็ได้ตัดก็ได้มันจะกลับไปอยากอีกทีก็ได้เพราะอะไรเพราะ อยากทำเป็นย่างทำเป็นแล้วใช่ไหมอยากในดีทำดีทำเป็นแล้วคล่องแล้วไม่มีปัญหาเมื่อโอกาสเอื้ออำนวยเราสามารถที่จะไปอยากได้เลยทำได้เลยติดได้เลยไม่มีปัญหาแต่พอพอโอกาสมันไม่เอื้ออำนวยเป็นไงเราก็ตัดได้เราหมดตัดความอยากได้ตัดความอยากได้จะทุกข์ไหมไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะเราฝึกไว้เรากำลังจะฝึกนี่อาจารย์กำลังจะอธิบายวิธีการนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกลัวไปก่อนเดี๋ยวกิเลสบอกโอ้จะให้ฉันเลิกดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าให้เลิกดีดีแบบ โง่ๆไม่ใช่ให้เลิกดีที่มันเป็นไปไม่ได้ทุกเรื่องนั่นแหละดีไหนที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เลิกดีที่มันเป็นไปไม่ได้ดีไหนที่เป็นไปได้อย่าไปเลิกทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปถึงวันหนึ่งมันจะทำไม่ได้เองแล้วค่อยเลิก